สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านญี่ปุ่นก็มา นำเสนอเมนูปลาหมึกต้มหวานนะคะ ก็ซื้อปลาหมึก คล้ายๆปลาหมึกกล้วยอะค่ะ เขาเรียกปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้เป็นแบบนี้นะคะ ก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะ ไส้อะไรไม่ต้องเอาออกนะคะ เอาไว้แบบนี้ แล้วก็ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณ ถ้วยครึ่ง ถ้วยครึ่งก็พอค่ะ ใส่น้ำปลา 3ช้อน 3ช้อนนะคะ เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ เกลือป่น น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาล ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ แต่เราใช้น้ำตาลอ้อยแทน ก็ เขาบอกว่าให้ใส่ครึ่งถ้วยเนาะ เราใส่ไปประมาณสัก ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บเขาจะใส่ประมาณครึ่งถ้วย แต่นี่เราเป็นน้ำตาลอ้อยเราใส่ไป3ก้อน 3ก้อนนี้ก็น่าจะหวานแล้วนะ เป็นน้ำตาลอ้อยของที่ญี่ปุ่นเองเลยค่ะ ซื้อมาจากโอกินาวา เดี๋ยวเราก็จะต้มจนกว่าน้ำตาลจะละลายเนาะ จนกว่าน้ำมันจะเดือด รู้สึกน้ำจะเยอะไปนะคะเนี่ย ใส่น้ำถ้วยหนึ่งกำลังดีหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าปลาหมึกมันนิดเดียวเอง ไม่ค่อยหวานเลยนะใส่ น้ำตาลลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำตาลอ้อย ดำ เราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปเลย ตอนนี้เราก็ยังเปิดไฟแรงอยู่นะคะ แต่ถ้าปลาหมึกมันสุกแล้วเราก็จะลดไฟให้มันอ่อนลง แล้วก็เคี่ยวไปสักพักจนกว่า น้ำซุปเนี่ยมันจะข้น โอเค ตอนนี้ปลาหมึกก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็เคี่ยวจน มันเป็นน้ำเกือบข้นแล้วนะคะ เราคิดว่าพอแล้วค่ะ ก็ปิดไฟ ไป เรียบร้อย ผักชีประดับนิดนึง